เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีเพื่อนนิสิตทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสายลมวังแผน สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะพูดในประเด็นที่ เป็นข่าวมาแล้ว ซึ่งเป็นข่าวดังมาก ได้รับความสนใจจากสำนักข่าวหลายๆที่พาดหัวข่าว และเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนโดยเฉพาะวงการการศึกษาไทย ในด้านของภาระงานของครู มีคุณครูท่านหนึ่งค่ะได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่ในจดหมาย ได้เขียนตัดพ้อซึ่งการทำงานของเขาไว้ ว่าเขาทำงานหนักมาก เครียดทุกวัน นำไปสู่สะสมเรื่องของสุขภาพ จึงจากโลกนี้ไป แต่ทุกท่านคะ ในทุกจุดของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นคุณครู ผู้นำหรือผู้บริหาร จะมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาท้าทาย และให้เราได้พิสูจน์ตัวเอง นั่นก็คืออุปสรรคและปัญหา ในอุปสรรคและปัญหา ทุกคนจะต้องพยายามแก้ไข และในการแก้ไข เราจะต้องลองเปลี่ยนมุมมองตัวเอง ให้แก้ไขปัญหาในเชิงบวก โดยการที่เราจะต้องมองให้เป็น เห็นด้วยใจ ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ ไม่จำเป็นต้องตัดพ้อตัวเอง และในปัญหา อย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย จะมีผู้คนมากมายในองค์กรที่จะเป็นเพื่อนร่วมคิด ร่วมแก้ไข ให้กับเรา ซึ่งถ้าเรามองปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นอุปสรรคที่สามารถจะแก้ไขได้การมองอุปสรรคให้เห็นคือการมองข้อมูล ให้เป็นสัญญาณของจุดเริ่มต้นการเรียนรู้ เห็นด้วยใจคือการใช้ความเข้าใจในอุปสรรค ความเมตตาและการเปิดใจ ในการแก้ปัญหา เราต้องมีข้อมูล เราต้องมีเพื่อนร่วมคิด มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ปัญหานั้นมีข้อดีอย่างหนึ่ง มันบีบคั้นให้เราได้ดิ้นรน และถ้าเราปฏิบัติต่อมันได้ถูกต้อง ปัญหาอุปสรรคก็จะเป็นเวทีพัฒนาคนพัฒนาปัญญา ดังคำกล่าวของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ทีนี้ดิฉันจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มองปัญหาออกเป็น3แบบ มองอุปสรรคออกเป็น3แบบนะคะ แบบแรก เป็นอุปสรรคที่สามารถแก้ไขได้ เช่น นโยบายขององค์กร ทัศนคติของคนในทำงาน ยืดหยุ่นได้ สามารถแก้ไขได้ และสามารถที่จะลงมือทำได้ ทันทีโดยไม่ต้องรอผัดวันประกันพรุ่ง และแบบที่2นะคะ คือปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ คือสิ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขคนเดียวได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ อดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว แต่เราสามารถนำอดีตมาเป็นบทเรียน มาเป็นข้อมูลความรู้ในการพัฒนาตนเองในปัจจุบันไปสู่อนาคต และอุปสรรคที่3คือไม่ต้องแก้ไข เพราะว่าเป็นอุปสรรคที่อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อเป้าหมายขององค์กรหรือต่อตัวเรา ปล่อยผ่านได้เลย เราไม่ต้องใช้พลังงานหรือเวลาในการแก้ไขนะคะ อุปสรรคทำให้เราได้คิดใหม่ ทำใหม่ สร้างโอกาสในการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราลองกลับด้าน อย่ามองว่าเป็นปัญหาไปซะหมด มองว่าเป็นสิ่งที่เราได้พัฒนาตัวเอง และที่สำคัญเราต้องมีเป้าหมายชัดเจนในการแก้ไขปัญหา การที่มีเป้าหมายชัดเจนในการแก้ไขปัญหาจะทำให้เราสามารถก้าวข้ามไปได้เรื่อยๆ เราจะต้องเริ่มจากการที่กระจายปัญหาก้อนใหญ่ๆให้เป็นก้อนเล็ก ค่อยๆแก้ไปทีละเปาะ เมื่อเราชนะในจุดแรก เราก็จะสามารถที่จะชนะในจุดต่อๆไป เป็น small win often ทำให้เราสบายใจ ทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ดี แล้วก็ไม่รู้สึกถดถอย สุดท้ายแล้ว เมื่อเราแก้ปัญหาได้ เราจะต้องหันกลับมาดูแลใจตัวเอง ยึดมั่นในคุณค่า ยึดมั่นในความสามารถของตัวเอง ว่าเรานั้นเก่งมากที่เราจะสามารถผ่านปัญหานั้นไปได้ และฝึกแยกขยะระหว่างข้อเท็จจริง และเสียงรบกวนที่จะมาทำให้เราไขว้เขวระหว่างทางที่เราเจออุปสรรคและเราพยายามแก้ไข เข้าใจเหตุผลและปัจจัยที่เกิดขึ้นที่ก่อให้เกิดปัญหา ไม่ยึดติดผลลัพธ์ ทำให้เราไม่ต้องกดดันสิ่งที่จะตามมา เราก็จะได้แก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง สุดท้าย การที่มองให้เป็น เห็นด้วยใจ เมื่อใจเราเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยน โอกาสก็จะปรากฏ ทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณค่ะ